Anime Final Strike กำลังจะตายครับ ถ้าเขายังไม่แก้ปัญหากับที่ผู้คน feedback กันมาอย่างหนักหนาสาหัส และปัญหาของเกมที่ทำให้คนเนี่ย ลดน้อยถอยลงเรื่อยๆ ในขณะที่ต้องชนเนี่ยเกมดังๆนะครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับปัญหาของ Anime Final Strike นะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยชื่นชอบเกมเกมนี้ในหลาย ๆ ส่วนมาก ๆ แต่มันมีปัญหาจริง ๆ ครับสำหรับเกมเกมนี้นะ คือจากคอมเมนต์ในคลิปก่อนที่ผมทำไปเนี่ย ซึ่งผมก็เห็นด้วยจริง ๆ นะครับ ว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะเอามาบอกกับ Developer ซึ่งวันนี้ผมก็ทำและ คลิปวันนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น 3 เฟสครับ เฟสแรกเนี่ยคือผมจะไปอ่านเกี่ยวกับปัญหา แล้วก็พาไปให้ดูครับว่าปัญหาเนี่ยมันกำลังก่อเกิดขึ้นในเกมเกมนี้จริงๆ 2เนี่ยผมจะพาไปอ่านทั้งหมดเลยนะครับว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ใน community ของเกมเกมนี้ครับ แล้วก็เป็นเหมือนการชี้วัดเลยนะว่าในอนาคตเนี่ยถ้า patch มันมาใหม่เนี่ยเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยสามารถที่จะมาแบบว่าลองเช็คได้นะว่าเกมมันเปลี่ยนแปลงไปมันสนุกอะไรขึ้นมากน้อยแค่ไหน ใน patch ที่อัปเดตทีหลังหลังจาก 1.5 ไปอาจจะเป็น 2 หรือ 2.5 ก็ได้นะครับ แล้วก็ในเฟสที่ 3 เนี่ยผมก็ดูในส่วนของความคิดเห็นของผมแล้วกัน คือมันจะมีที่ผม feedback เข้าไปด้วยนะครับผม โอเค คืออันแรกเนี่ยปัญหาหลักๆเลยก็คือให้ดูก่อนคนมันเล่นลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดครับ จากตอนที่เปิดเกมมา 10,000 เนาะ patch release ทำออกมาดีๆมาก 15,000 ถึง 20,000 เนี่ยมีแน่ๆ หลังจากนั้นเนี่ยมันค่อยๆลดหลั่นลงมาตั้งแต่แบบพอเป็นเรื่องของ 0.5 อะไรอย่างนี้มันก็ยังโอเคอยู่ แต่คนเนี่ยเริ่มสัมผัสกลิ่นอายที่เป็นปัญหาอยู่ได้แล้ว พอเริ่มขึ้นเป็น 1 เนี่ยคนเริ่มสัมผัสได้แล้วนะครับ แต่คนยังแบบยังไม่รู้ตัวว่าจะต้องออกจากเกมเกมนี้นะ พอ 1.5 เข้ามาเนี่ยมันเริ่มชัดเจนเข้ามาเรื่อยๆครับว่าทุกๆอย่างเนี่ยจำเป็นใน เกมนี้เนี่ยจำเป็นที่ต้อง macro หมดเลย ซึ่งผมไม่ได้บอกนะว่าการ macro ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันไม่ดีนะครับ มันเป็นเรื่องของการช่วยเหลือและทำให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมสะดวกขึ้น แต่เพื่อนๆคิดดูสิว่าเกมเกมหนึ่งเนี่ยที่แบบไม่จำเป็นที่ต้องเล่นเองเลยอ่ะก็คือแบบทุกอย่างมันแบบจำเป็นที่จะต้อง macro แถม macro แล้วเนี่ยมันยังยากที่จะได้รับสิ่งต่างๆนะ ไม่ได้แบบว่าเหมือน Anime Ranger ที่เราเคยเล่นคือแบบ macro แป๊บๆมันก็ได้แล้ว macro วันหนึ่งคุณก็ได้แบบอะไรหลายๆอย่างที่คุณควรจะได้แล้วอะไรอย่างนั้น แต่เกมเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่า hardcore macro เลยดีกว่า คือเล่นมือเนี่ย hardcore แล้วเรียกได้ว่าแบบเอากันให้ตายอ่ะแต่ถ้าแบบว่า macro แล้ว macro ยังยากเลยครับนะและนี่คือกลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่มันก็เลยแบบลดถอยลงออกไปโดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้ตัวหรือเปล่าที่ว่าต้องแก้ไขนะครับ ซึ่งถามว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเอามาให้เพื่อนๆรับรู้เรื่องพวกนี้ได้ไง ผมคิดเองเออเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใน community เนี่ยหรือว่าในการ balance อะไรต่างๆเนี่ยมีหลายๆคนนะครับเขาเข้ามาพูดเรื่องนี้กันเยอะแยะมากมายแล้ว อันนี้คือคอมเมนต์ที่มีการพูดคุยเยอะมากๆนะ ก็คือเรื่องของการที่มีเหมือนแบบว่า user คนหนึ่งแล้วกันเขาออกมาโพสต์ใน Discord หรือ Suggestion ในห้องของ Balance Game เนี่ยเพื่อเอาไป feedback เนี่ยเขาออกมาบอกว่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับสำหรับของคุณทวริกี้ฟี่อะไรเงี้ยคันดาบอยอะไรเนี่ยนะครับผมนะโอเคเขาออกมาบอกว่าเกมนี้เนี่ยกำลังถูกทำลายด้วย macro มันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับคนที่ไม่สามารถใช้ macro ที่ต้องฟาร์มทุกอย่างในขณะที่พวกเขาแค่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คือเขาพูดในฐานะของการที่ไม่ใช่ว่า macro เป็นสิ่งไม่ดีนะ แต่ตัวเขาอะทำไม่ได้ มันไม่สะดวกที่จะต้องแบบเปิดนู่นเปิดนี่ตลอดทั้งวัน หรือว่าคุณทรัพย์อะไรต่างๆ จริงๆ ถ้าลงไปอ่านเรื่อยๆเนี่ยจะรู้ถึงเรื่องของคอมพิวเตอร์สเปคของเขาเลยด้วยซ้ำนะว่าเฮ้ยเขาแค่พอที่จะเล่นได้ แต่ไม่ได้สะดวกที่จะเปิดตลอดเวลา เพราะว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะทำให้โน้ตบุ๊กร้อนหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะ แล้วส่วนตัวโทรศัพท์เขาก็ไม่ได้สะดวก คือมันมีหลากหลายสาเหตุมากๆ คือถ้ามาอ่านจริงๆเนี่ยมันจะยาวแบบสุดๆเลยเนี่ยจนแบบมาขายแบบโน้ตบุ๊กกันว่าเออใช้ตัวนี้ตัวนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแม่งก็วุ่นวายสุดๆไปเลยนะ กลับกันเนี่ยอ่ะมาแปลกันต่อครับ เขาบอกว่าผมใช้เวลาฟาร์มเบนิมารุก็คือเป็น secret ตัวใหม่นะ ถ้าใครไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับ คือเป็น secret ตัวใหม่นะครับ ใช้เวลาถึง 3 วันเต็มๆ แล้วก็ยังไม่ได้แม้แต่เห็นเงาเขาเลยนะ แต่คนที่มี macro เนี่ย อันนี้คือเชิงน้อยใจแล้ว คนที่มี macro หรือว่าทำ macro ได้เนี่ย สามารถใช้ Tiny Task และ AFK ได้จนกว่าเขาจะได้มาได้แบบสบายๆเลย กลับกันเนี่ยตัวผมเนี่ยไม่สามารถทำได้เหมือนพวกเขา ไม่ว่าจะหาวิธีหยุด macro หรือระบบใส่ หรือใส่ระบบการันตีให้เบนิมารุเนี่ยมันจะช่วยให้เขาเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมไม่สนใจว่ามันจะเป็น Secret Unit ลับหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่ผมเนี่ยจะได้ Secret เหมือนกับคนอื่นเขา อันนี้ก็คือเขาก็จะพูดเหมือนเชิงแบบเด็กๆนิดนึงแล้วกันผมอ่านแล้วรู้สึกว่ามันมีความเด็กนิดนึงแต่ผมเข้าใจได้เพราะว่าสำหรับมุมของผมแล้วเนี่ยเกมเนี่ยมันก็ควรจะเป็นที่แบบว่า ทำให้สนุกสนานเล่นเกมได้สบายๆเนาะมันก็น่าจะมีในส่วนของความสะดวกสบายที่เหมาะสมกับคนประเภทหนึ่งหรือสามารถที่จะเล่นได้ผมยกตัวอย่างเลยอย่างเกมแบบชื่อดังมากๆอย่าง Grow a Garden เนี่ยคือมันก็เป็นเกมที่มีทั้ง2 choice เลยคือคนที่ AFK ตลอดเวลาหรือคนที่แบบเล่นเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็จะคนละแนวกันเลยนะครับซึ่งมันถามว่ามันแข่งขันกันไหมเกมมันไม่ต้องแข่งขันอะไรกันเยอะหรอกนะมันก็เลยทำให้มีทั้ง2ส่วนด้วยแต่มันก็จะมีกรณียิบย่อยอีกนะผมแค่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าเกมมันก็เล่นได้ทั้ง2 way เลยแต่เกมที่บางเกมเนี่ยมัน fix ไปใน way เดียวจนแบบว่าคนอีกประเภทหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกน้อยใจเนี่ยผมว่ามันก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันต่อมาเนี่ยจะมีอีกโพสต์หนึ่งครับเป็นโพสต์ในเรื่องของ ปัญหาเดียวกันเลยก็คือเป็น macro อันนี้คือ534คอมเมนต์นะครับ อ่ะนี่ครับเป็นโพสต์นี้เลยครับก็คือ เกมนี้เนี่ยกำลังจะทำให้เราเนี่ยต้องบังคับใช้ macro มากจนเกินไปนะครับผมเริ่มต้นด้วยการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของอัปเดตใหม่นะครับแล้วก็ base เกมที่เกมนี้เนี่ยสร้างรากฐานขึ้นมานะครับอัปเดต Fire Force เนี่ยเป็นอัปเดตที่ไอเทมวิวัฒนาการหรือไอเทม EVO เนี่ยใช้ร่วมกันมีอัตราการ drop ที่ต่ำมากๆครับทำให้ถูกจำกัดไว้อย่างเข้มงวดด้วยการใช้ macro เท่านั้นเขาพูดประมาณนั้นนะการมีโอกาส 5% สำหรับไอเทมที่คุณต้องใช้ 4 ชิ้นสำหรับ unit ใหม่ทุกตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญมากๆนะครับผมคือมันเป็นไอเหมือนจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งนะที่อัตรา drop ต่ำมากๆแต่มัน fix ไว้ที่ทุกตัวเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ไอเทม 4 ชิ้นนี้ทุกๆการ EVO unit ตัวใหม่เขาเลยบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆนะครับอัตรา drop ควรจะเป็นเหมือนด่านตำนานของอุนคิล่านะผมคิดเห็นอย่างนั้นเขาบอกประมาณนั้นนะครับคือด่านของอุนคิล่าเนี่ยถ้าใครไปสังเกตในเกมเนี่ยมันจะอัตรา drop สูงอยู่เหมือนกันก็คือไม่ได้เล่นยากสักขนาดนั้น พวกมันสมบูรณ์แบบและสมเหตุสมผลแม้ว่าคุณจะต้องการจำนวนที่มากขึ้นก็ตามก็คือมันบอกเขาคือเขาบอกง่ายๆก็คือ มันดีอ่ะเอาง่ายมันดีแล้วมันก็สมเหตุมัน make sense อ่ะมัน drop ง่ายกว่าไออัปเดต Fire Force อันใหม่นะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องของไอเทมเฉพาะตัวของแต่ละตัวละครของอัปเดต Fire Force นะครับ เขาบอกว่า ของอาร์เธอร์เนี่ย 1% drop บังคับใช้ macro แน่นอน 2 ของชินละเนี่ย 1% drop ก็บังคับใช้ macro เหมือนเดิมนะครับไอเทมของโจ๊กเกอร์นะครับผมคิดว่าราคามันก็ค่อนข้างเหมาะสมแต่ก็ถูกขัดขวางก็คือไอเทมของโจ๊กเกอร์ของ EVO เนี่ยมันเอาไปแลกได้จากอีเวนต์ใหม่นะครับก็คือเป็นอีเวนต์ ของ Fire Force อันใหม่ที่หาเบนิมารุนะครับสามารถใช้300 แบชไปแลกได้นะเขาบอกว่าราคามันก็ค่อนข้างไม่ได้โหดเท่าไหร่แต่ก็ถูกขัดขวางแล้วก็ทำให้มันดูไม่ make sense ขึ้นมาด้วยอัตราการ drop ในด่านตำนานที่โคตรจะแย่นะครับคืออัตรา drop ของไอเทมที่เราเอามาแลกของ ไอเทม Evo Joker เนี่ย ไม่สมเหตุสมผลเขามองว่าอย่างนี้ แล้วก็ คุณได้แคปซูลที่เอาไว้ หาของ Evo ของเบนิมารุเนี่ย โคตรน้อย คือง่ายๆสรุปสั้นๆเลยคือ 1 แคปซูลต่อ 1 การเล่น โอ้โห โคตรน้อย เขาบอกเลย แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่า rate drop ต่ำสุดๆ จากการที่หาปลามาเป็นแบบเป็นเหมือนแบบไอเทมที่ต้องเอามา Evo เพิ่มเติมอีกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าอัปเดต Fire Force เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยใช้ macro ด่านนี้แล้วก็ใช้ macro ด่านนั้นเท่านั้นเอง ก็คือเขาจะบอกว่า ทุกด่านที่มันเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดเนี่ยไม่ต้องใช้ macro ทุกภาคส่วนเลย แทบจะไม่มีส่วนไหนที่คุณจะสามารถที่จะ แบบยืดหยุ่นในการที่จะไปเล่นตรงนู้นตรงนี้บ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการเลเวลแล้วกันนะ คือเหมือนอันนี้มันเป็นพ่วงท้ายมาแล้ว นอกจากอัปเดต Fire Force แล้ว เรื่องของการเลเวลเนี่ย วิธีเดียวที่คุณจะเพิ่มเลเวล unit ของเกมเกมนี้ได้เนี่ย มันคือต้องไป macro หาไอเทม XP Food เพื่อมายัดตัวละคร 2 คือการฝึกฝนเนี่ย ก็คือการฝึกฝนก็คือเรื่องของไอหมวดของการ training นะครับ การที่ปล่อยให้ unit ต่างๆ เข้าไปใช้ training เนี่ยไอระบบ training เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะ แต่พูดถึงว่ามันเป็นระบบที่ make sense ที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ลองเล่นมา เพราะว่าไม่มีใครเนี่ยไป ลง story ซ้ำๆเพื่อมานั่งหา XP Food แบบตลอดเวลาหรอกเขาบอกประมาณนั้นนะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของด่านอะไรที่สำคัญสำคัญที่ไปหาของ EVO เนี่ย มันแทบจะไม่ drop เรื่องของ XP เลย มันเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อมากๆนะครับ และการที่ทุกครั้งที่เรา EVO เนี่ย พอเรา EVO แล้วเนี่ย EVO มาอีกร่างหนึ่งแล้วเนี่ย มันไม่จำเป็นนะ ที่เราต้องไปนั่ง reset เลเวลอ่ะเขาบอกว่าเพราะมันไม่มีอย่างที่บอกไป มันไม่มีใครมานั่งเล่นด่านแบบ story ซ้ำๆซ้ำๆหรอกอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือง่ายๆอ่ะผมสรุปเลยนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกสนุกกับการเล่นเกมเกมนี้ละกัน แล้วเกมเกมนี้เนี่ยมันดูมี potential นะ ก็คือดูแบบตั้งใจทำนะ แต่ ตอนนี้เนี่ยเกมเนี่ยมันกำลังไป fix ในทิศทางเดียวเลยก็คือ จะเล่นเกมนี้ได้เนี่ยคุณต้อง macro ให้เป็น คุณต้องตั้ง macro ให้ได้ แล้วก็หาของอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันแทบจะไม่มีส่วนไหนเลยที่ต้องเล่นด้วยตัวเองประมาณนั้นนะครับเขาเลยอธิบายทุกภาคส่วนของรายละเอียดที่เขาได้รับมาในเกมเกมนี้เลย มันเลยกลายเป็นปัญหาของเกมเกมนี้จริงๆครับสำหรับผมเนี่ยผมก็ส่งเรื่องไปเหมือนกันนะ นี่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอ่านของผมให้ทุกคนฟังแล้วกัน ของผมเนี่ยจะบอกว่าสวัสดีครับทุกคน ผมเนี่ยเป็น content creator จากไทยนะ แล้วก็ผมเนี่ยชื่นชอบแนวทางของเกมเกมนี้ตอนเปิดตัวมากๆ และคิดว่าเกมเนี่ยจะจัดสรรแบ่งส่วนให้เกมมันมีความ balance ทางด้านทั้งผู้เล่นทั่วไป กับผู้เล่นที่ชอบใช้ macro เหมือนกัน เกมณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น ณ ปัจจุบันเนี่ยเกมส่งผลกระทบร้ายแรงมากเกี่ยวกับ rate drop ของเกม การ grinding ที่โหดร้ายจนเกินไป เกมเนี่ยมันเน้นไปเฉพาะการตั้ง macro ในทุกส่วนของเกมเลย คิดว่าในส่วนของ rate เนี่ยยังพอเข้าใจได้กับการหาของ EVO ต่างๆ เพื่อมา EVO ตัวละคร แต่ไม่ใช่กับด่านอีเวนต์ใหม่เลย คือด่านอีเวนต์ใหม่เนี่ยโหดร้ายมากสำหรับผู้เล่นที่ต้อง macro กุญแจ macro การเก็บคิวถึง 6,000 คิว หรือจนกระทั่ง macro XP item ทุกอย่างในเกมเลยก็ว่าได้ คือทุกอย่างในเกมนี้มันต้องใช้การ macro หมดเลย แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์เล่นเกมนี้เนี่ยโดยใช้เวลา 5 วันในการเล่นอยู่กับมัน ทั้ง macro และเล่นมือ จนมาเข้าใจว่าเล่นเองโดยไม่ macro ความเป็นไปได้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นระดับที่แบบน่าจะเป็นไปไม่ได้ คือแบบคุณไม่สามารถที่จะเล่นเกมเกมนี้ด้วยการไม่ macro เลยไม่ได้ แถมเกมยังไม่เปิดเผย rate เปอร์เซ็นต์ต่างๆ คือสำหรับผมเนี่ยเกมเขาไม่บอก rate อะไรเลยนะ คือไม่ว่าคุณจะไปดูอัปเดต log อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยเขาจะไม่บอกเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆ นานาเลยครับในเกมเนี้ย เนี่ย เห็นปะคือจะบอกว่า unit อะไรใหม่เข้ามา rate อะไรเข้ามาอะไรเงี้ย หรือว่าเปอร์เซ็นต์ drop shiny หรือเปอร์เซ็นต์สุ่มอะไรต่างๆ เนี่ยเขาจะไม่เคยบอกเป็นตัวเลขมาเลยครับสำหรับเกมเกมนี้เนี่ย ผมเลยคิดว่าแม่งไม่แฟร์กับผู้เล่นเลย ผมก็เลยไปพูดบอกเขาว่า พอไม่บอกต่างๆ เนี่ย หรือการันตีในเกมเนี่ย ก็ยังไม่มีไม่ได้บอกอะไรแบบชัดเจนเลย จริงๆ ผมเนี่ยจริงจังกับเกมเกมนี้มากๆนะ ทุกคนจะเห็นว่าผมเนี่ยพยายามผลักดันเกมเกมนี้มาโดยตลอดนะครับ ผมก็เลยบอกเขาไปแบบนั้นนะ คาดหวังว่าจะให้เกมเกมนี้เป็นเกมที่ดีและมีคนเข้ามาเล่นเยอะๆนะครับ แล้วในทุกๆอัปเดตเนี่ยแทบจะไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นอัปเดต log หรือว่า log ในเกม ซะด้วยซ้ำนะ คือไม่บอกอะไรเกี่ยวกับผู้เล่นเลย ผมเลยบอกเขาไปว่า จริงๆ การไม่บอก rate กาชาหรือ rate drop ต่างๆ ในเกมเนี่ย บาง region เนี่ย หรือว่าก็คือบางภูมิภาคของโลกเราเนี่ย มันเท่ากับผิดกฎหมายซะด้วยซ้ำนะ จริงๆ มันมีดราม่าเรื่องนี้มาเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้ว ผมก็เลยไม่อยากให้เกมเกมนี้ไปทำอะไรที่มันแบบไม่สมเหตุสมผลอะไรแบบนั้นนะครับ ก็เลยบอกว่า อยากให้กรุณาพิจารณาเกี่ยวกับระบบการันตีเพื่อผู้เล่นที่รักในเกมของคุณจริงๆหน่อย ผมในฐานะ content creator เนี่ยคาดหวังกับเกมเกมนี้ ให้ทำคอนเทนต์บางส่วน ไม่อยากให้เกมดีๆ จะต้องหายไปนะครับ เพราะผมเนี่ยรู้สึกได้เหมือนหลายๆคนที่เขามาพิมพ์เลยว่ารู้สึกว่าเกมเกมนี้เนี่ยเหมือนมีการใส่ใจอะไรหลายๆอย่างนะ แต่ไม่อยากให้เกมมันตาย เพราะสาเหตุของการที่แบบไม่ได้สนใจเรื่องตรงนี้เนี่ยนะ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ผมก็จะพูดประมาณนี้เลย ถ้าใครอยากจะอ่านเพิ่มเติมก็มาอ่านได้นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะมีเหมือน supporter community เนี่ยเขาคอยมาตอบเรื่องอะไรที่ผมไม่รู้ด้วยนะซึ่งผมก็ขอบคุณเขามากๆเลย เขาบอกว่าจริงๆ rate drop ในของของด่านเนี่ยมันมีอยู่ เห็นไหม เนี่ย เล่นไป 35 ครั้งคุณจะได้ไอถุงมือเนี้ยมาอันหนึ่ง ผมแบบ what นะ ซึ่งจริงๆอะผมได้มาเยอะแหละ เพราะผม macro แต่ถ้าผมไม่ได้ macro เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะ เล่นไม่ไหว หูตาแตกอะแล้วก็ดูคุณดู rate drop กุญแจเนี่ย35%อะแทนที่มันจะให้ drop 100%อะ35%แล้วก็ rate drop ของ EVO 35%แม่งน่าเกลียดมากหลาย ๆ อย่างนะครับ นี่คือปัญหาของ Anime Final Strike เลย ซึ่งผมคาดหวังอยู่ลึก ๆ ครับ ว่าเกมเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนในแผ่นหน้านะ เพราะอัปเดต 2.0 ที่จะเข้ามาเนี่ย ไม่รู้มันจะมีโหมดอะไรบ้างที่เข้ามา มันเป็นอัปเดตของ Black Clover เนาะ ก็เลยคาดหวังว่าให้เกมเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเล่นง่ายขึ้น คนจะได้เข้ามาเล่นเยอะๆนะครับ ไม่งั้นคือผมบอกเลยนะ ถ้าอัปเดต 2.0 เนี่ยมันยังไม่แก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆนะครับ หรือยังไม่มีการไป discuss กันว่าจะทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันแก้ไขยังไงให้เกมไม่ตายเนี่ยผมบอกเลยนะ Anime Final Strike เนี่ยผมจะชอบมากแค่ไหนเนี่ยเกมมันก็ไปต่อไม่ไหวเหมือนกัน คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับรายละเอียดที่ผมเอามาคุยกับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง มีความคิดเห็นเหมือนผมไหมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย